ฮัลโหลเอาละครับทุกคนและแล้วนะครับ วันนี้ก็ผมได้ทำการสั่ง อะไหล่นะครับ ซึ่งเป็น regulator ของ ไดชาร์จนะครับของ Volkswagen นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้เป็นของเก่านะครับที่ผมเปลี่ยนออกมาก็จะเห็นว่าแปรงถ่านนั้น สึกไปเยอะนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่หมดนะ แต่ว่าข้อสังเกตก็คือ มันสึกไม่เท่ากันนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตเนี่ยตัวขวาเนี่ยจะยาวกว่าตัวซ้าย ซึ่งก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ เวลารถเราสตาร์ทเครื่องนะครับ แล้วทำการชาร์จเนี่ย ผมคิดว่าหน้าสัมผัสของแปรงถ่านเนี่ย ไม่เท่ากันนะครับ เริ่มที่จะไม่เท่ากันนะครับ ก็เลยทำให้ ไดชาร์จของเรานั้นทำงานได้ไม่เต็มที่นะครับ ก็เลยจะชาร์จอยู่ที่ประมาณ 13.5 ก่อนเพิ่มโหลดนะครับ ก็ ตอนนี้ผมเองก็ เพิ่งได้ทำการเปลี่ยนไปนะครับ service แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ผมได้วัดมัลติมิเตอร์ ซึ่งตอนนี้ เพื่อนๆก็คงจะเห็นนะครับ ว่ามันขึ้นมาแล้วที่ 14 กว่านะครับ ตอนผมสตาร์ทใหม่ๆจะอยู่ที่ 14.20 ก็ถือว่าโชคดีนะครับที่เป็นไป ตามที่เราได้กำหนดไว้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่อง warm สัก 10 นาทีนะครับผมเพราะว่า ก็ตรวจ อะไรให้เรียบร้อยนะครับ ก่อน หลังติดตั้ง ก็ตามนี้ครับผม สำหรับหลักการ ในการซ่อมรถครั้งนี้นะครับ สามารถใช้ได้กับรถ ทุกยี่ห้อเลยนะครับ มันจะหลักการเดียวกัน แต่ในเคสของผมเนี่ยเบนซ์มันไม่มีอะไรเสียนะครับ แต่ว่า Volkswagen เนี่ยมาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า ความทนทานนี่ยังไงเบนซ์ก็ทนกว่านะครับ เนี่ยครับขึ้นมาที่ 14 ก่อนโหลด ก็เดี๋ยวผมจะเพิ่มโหลดไปทีละอย่างนะครับ ดูกันสดๆไปเลย ก็เริ่มกันที่ไฟหน้านะครับ แล้วก็เริ่มกันที่พัดลม เปิดไฟผ่ามา เปิดให้หมด เปิดให้หมด มีอะไรอีก มีไฟหรี่ เนี่ยครับ นี่คือสิ่งที่ผมต้องการเลย ชาร์จอยู่ที่ประมาณ 13.7 ที่มันกระพริบนั่นเพราะว่าผ่าหมากนะครับ ไฟมันไม่นิ่ง เดี๋ยวลองปิดผ่าหมากไฟก็จะนิ่ง เห็นไหม ถ้ารถสตาร์ทแล้วก็ไดชาร์จขึ้นที่ประมาณ 13.8 โวลต์เนี่ย แบตเตอรี่ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ ยกเว้นว่าไฟรั่ว ซึ่งผมได้ตรวจเช็คแล้วไม่มีรั่วแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็ตามนี้ครับผม ถือว่า วิเคราะห์ปัญหาได้ถูกต้องนะครับ แล้วก็แก้ไขได้ด้วยตัวเองดีงาน DIY นะครับ ก็หวังว่า แบตลูกนี้จะยังอยู่กับเรา 5 ปี <laughs> โอเคครับ